ผมป๊อดเด็กวัดแก้วนะครับ ก็วันที่ 19-20 นี้นะฮะจะมีการประกวด พระนะครับที่เซ็นทรัลนะครับ ชั้น 5 นะครับ ผมว่าจะส่งประกวดนะครับ ก็จะส่งรุ่นนี้นะฮะ1องค์นะครับ แล้วก็ พิมพ์ต้อนะฮะพิมพ์ต้อ1องค์นะครับ แล้วก็08นะครับผิวเดิมๆเลย08นะฮะไม่รู้เขาจะรับหรือเปล่านะ นะครับ แล้วก็อันนี้ไม่รู้เขาจะตีให้เป็นวัดช้างให้หรือเปล่านะครับ ผมมาตีเป็น พิมพ์ใหญ่หน้าพิมพ์กลางหน้าโหนกนะฮะพิมพ์กลางหน้าโหนกนะครับ แต่ก็จะเอาองค์นี้นะครับ นี่พิมพ์กรรมการไม่รู้ เขาจะมองเห็นเหมือนตาผมเห็นหรือเปล่านะครับ ไม่รู้นะถ้าเข้าไม่ได้ก็แสดงว่ากรรมการเขาดูไม่แท้นะครับ แล้วก็องค์นี้นะครับ นี่ องค์นี้ครับ เนื้อจะจัดมันๆเลยนะครับ นะครับ แล้วก็พระเอกของเรานะครับ05นะครับ นี่แน่นอนองค์นี้ต้อง ส่งแน่นอนครับผม ไม่ส่งนวะด้วยส่งเนื้อโลหะธรรมดาไปนะครับโลหะผสมนะครับ นี่นะฮะส่งองค์นี้นะครับ ดูซิ ว่าจะได้เข้าประกวดกับเขาหรือเปล่านะครับผม ดูจะได้เข้ากี่รุ่นนะดูว่าจะได้เข้ากี่รุ่น จริงมีอีกรุ่นหนึ่งอยากจะส่งเหมือนกันรุ่น08 08 08หาก่อนอยู่ไหนแล้ว08อยู่นี่นะครับ จริงก็อยากจะเอารุ่นนี้ลงด้วยนะครับดูว่าจะผ่านตากรรมการหรือเปล่านะครับผม ไงฝากเป็นกำลังใจด้วยให้ป๊อดเด็กวัดแก้วด้วยนะครับผม ถ้าได้รางวัลติดโบติดไม้ติดมือมาเดี๋ยวจะมาลงคลิปให้ดูนะครับขอบคุณครับ